จักรยานของพี่ราคาไม่กี่ร้อยบาทถึงช้าอืดอาดแต่ก็ made in Thailand ต้องใช้ขาปั่นรถพี่มันถึงจะแล่น ไม่เหมือนรถเครื่องต่างแดนยิ่งเร่งยิ่งแล่นเพราะใช้น้ำมัน
อ้าวสวัสดีครับ กับผมชื่อนายอุเทนหล่อสกุล ช่างศิลป์รุ่น 23นะครับ อยู่ห้องขอ นะครับแล้วก็สมัยก่อนนั้นเรียนอยู่ที่สนามหลวง ซึ่งเป็นรั้วเดียวกันกับวิทยาลัยนาฏศิลป์นะครับ อาจารย์ใหญ่ หรือท่านครูใหญ่ในยุคนั้นก็คืออาจารย์สวัสดิ์ตันติสุข ท่านเป็นครูใหญ่และทุกเช้า นะครับพวกเราก็มานั่ง อยู่ตรง หน้าพระพิฆเนศแล้วก็ท่านอาจารย์ใหญ่ก็มาให้อบรมสอน เรื่องเกี่ยวกับการเป็นช่างศิลป์ที่ดี นะครับการเรียนในยุคนั้นก็มีการแข่งขันกันระหว่าง รุ่นพี่ครับก็บรรยากาศตอนเรียนนะครับรุ่นพี่ก็นำเอางานศิลปะที่อาจารย์นำเอามาติดหน้าห้องน้ำชั้นล่าง พวกเราก็ไปยืนดูทำให้เกิดความรู้สึกว่า อยากจะเก่งแบบรุ่นพี่ นะครับ ก็เลยมีการแรงมีรุ่นพี่เขาจบศิลป์เรียนอยู่ศิลปากรเขาแต่งชุดศิลปากรมาโดยเฉพาะผู้หญิงนะฮะมีเครื่องแบบเราก็อยากจะเข้ามหาลัยศิลปากร แล้วรุ่นพี่ก็มาแนะนำที่โบสถ์วังหน้าทำให้เรารู้สึกว่า ชีวิตนี้ สิ่งสูงสุดก็คือเข้ามหาลัยศิลปากร นะครับ เราก็มีการ ตอนเย็นๆเรากับเพื่อนเนี่ย นัดกัน 5-6 คนเนี่ยเขียนรูป วาดเส้นฟิกเกอร์เพื่อจะได้ทำให้ เข้ามหาลัยศิลปากรได้แล้วมีอาจารย์ ท่านมาคอยดูแลนะมาช่วยแต่งภาพแก้ภาพอะไรตอนไหนสุด เมื่อเราจบปี 3ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้อง ออกไป เข้าอุดมศึกษา
ฮะแล้วหลังจากนั้นอาจารย์มาประจำอยู่ที่ช่างศิลป์มาสอน
อ๋อพอจบมหาลัยศิลปากรผมก็มาสอบเป็นอาจารย์อยู่ วิทยาลัยช่างศิลป์
ครับ
ยุคที่ผมมาสอนก็คือวังหน้าตอนนั้นปี 1อยู่วังหน้าจำได้
อ๋อ
แล้วก็ มีอยู่ช่วงหนึ่งก็ย้ายมาอยู่ลาดกระบัง
ครับ
ผมก็เลยมาอยู่ที่ลาดกระบัง ซึ่ง นับจากวันนั้นถึงวันนี้ก็ประมาณ30 ปีได้
ครับปัจจุบันอาจารย์สอน
ก็เลย ปัจจุบันนี้สอนทฤษฎีสีกับ ประวัติศาสตร์ศิลป์
อืมครับ
ปี2ปี3นะฮะแล้วก็ มีความผูกพัน ที่นี่มาเกือบ30 ปีแล้วแล้วคิดว่าทุกวันที่4 มีนา ของทุกปีเป็นวันเกิดของวิทยาลัยช่างศิลป์ก็เชิญชวนศิษย์เก่าทุกท่านนะฮะ ไม่ว่าจะอยู่เหนือใต้ออกตกหรือว่ายังต่างประเทศเนี่ย มาร่วมงานนะครับ แล้วก็มีครูเก่าเรา อาจารย์สัญชาติทวีจินดาอาจารย์ฉลวยสัพพโสซึ่ง ท่านเป็นรองผู้อำนวยการในยุคนั้น
ฮะ แล้วตอนนี้อาจารย์มี ข้อคิดอะไรจะฝากกับน้องๆที่ยังเรียนอยู่หรือที่จบไปแล้วบ้างครับ
ที่เรียนอยู่นะครับผมอยากให้ขยันอย่างรุ่นพี่ๆที่เขา ยุคก่อนหน้านู้นมหาวิทยาลัยศิลปากรคณะจิตรกรรมคณะมานศิลป์เนี่ยผูกขาดเลยโดยเฉพาะ นักศึกษาจากโรงเรียนช่างศิลป์หรือวิทยาลัยช่างศิลป์นะครับเราปูพื้นฐานมาโดยเฉพาะศิลปะ แล้วก็ศิษย์เก่าเราใช่ไหมว่าพื้นฐานแบบ ถึงรุ่นเก่าศิษย์เก่าเราด้วยว่า อย่าลืมนะครับว่าวงการศิลปะตอนนี้เจริญเติบโตมากโดยเฉพาะ สถาบันเกิดขึ้นมาเยอะ เราหนึ่งในนั้น เราก็ต้องควรที่จะ รักษาชื่อเสียงของเราให้เป็นที่ประจักษ์ นะครับในสังคมประเทศไทยเราเนี่ยว่า ช่างศิลป์เรา และวิทยาลัยช่างศิลป์เรา ซึ่ง ปีหน้าถ้าจำไม่ผิดก็ครบ60 ปีแล้วปีหน้านะครับ ซึ่งคนอายุ60 ปีนี่ก็เป็นคนที่ อาวุโสนะครับอาวุโสแล้วก็ มี ลูกหลานที่ผลิตงานศิลปะที่นำชื่อเสียงมาให้ทั้งประเทศและก็ต่างประเทศ ครับ
อาจารย์มีคติอะไรที่ประจำใจที่ทำให้ยังเป็นครูมาจนทุกวันนี้ไหมครับ
ก็ คติ <laughs> คือว่าการงานทำงานศิลปะเนี่ยเขาเรียกข้าราชการศิลปินนะคำนี้ผมชอบจากอาจารย์สมโพธิอุปอินทร์ท่านบอกว่า ในประเทศไทยเนี่ยถ้าเป็นศิลปินโดยตรงเนี่ยคงยากในสังคมไทยงั้นเป็นข้าราชการด้วยนี่ก็มีเงินเดือนนะฮะแล้วก็เรามีเวลาว่างพอสมควรเราก็สามารถสร้างงาน งั้นก็เรียกข้าราชการศิลปิน นะครับก็เลยรักที่อยากจะ ขณะที่ทำงานเราจะเห็นการ พัฒนางานของเรา และขณะเดียวกันเด็กที่มาเรียนกับผมเนี่ยก็ยังไม่มีพื้นฐาน เราก็เอาประสบการณ์จากโรงเรียนช่างศิลป์มหาวิทยาลัยศิลปากรแม้กระทั่ง เราไปดูงานศิลปะยุคนั้นก็มีหอศิลป์ เยอะแยะนะหอศิลป์พิรศรีซึ่งต่อปัจจุบันนี้ก็ปิดไปแล้วอยู่ถนนสาทร หอศิลป์แห่งชาติหอศิลป์ หอศิลป์พระราชินีนะครับหอศิลป์ เยอะแยะนะฮะหอศิลป์ประติมากรรมไทยก็มี นะครับนั้นอยู่ที่ว่าถ้าเราเปิดหูเปิดตาเราไปดูงานแสดงศิลปะเราก็สามารถที่จะ นำเอาความรู้จากหอศิลป์ต่างๆเนี่ยมาถ่ายทอดให้กับ นักเรียน ช่างศิลป์เราได้ต่อไป
แสดงว่าศิลปะนี่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
ศิลปะในชีวิตประจำวันก็คืออย่างเช่น การ ละเอียดอ่อนนะครับ ตรงจุดเนี้ยงานศิลปะเนี่ยทำให้มีการใช้สมาธิ สังเกตว่าเด็กนักเรียนช่างศิลป์ จะมีความ ละเอียดนะครับจิตใจที่ละเอียดอ่อนแล้วก็สามารถที่จะรอได้คอยได้ ไม่ใจร้อนอย่างเช่นการระบายสีแต่ละรูปบางครั้งบางคนก็วาดทั้งวัน นะครับ ซึ่งคนที่เป็นคนที่ จิตใจหยาบหรือจิตใจที่ ไม่เห็นความงามของธรรมชาติเนี่ยผมว่าเป็นคนที่มาเรียนศิลปะ ไม่ได้งั้นการเรียนศิลปะนี่ทำให้จิตใจมนุษย์เรา มีความรู้สึกที่ต้อง บรรจงนะเข้าถึงธรรมชาติงั้นศิลปะคือธรรมชาติ นะ ธรรมะคือธรรมชาติด้วยนะ พื้นฐาน ทุกอย่างนะครับเริ่มต้นมาจากธรรมชาติ ครับ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
Sul mare luccica l'astro d'argento, glacida è l'onda, prospero il vento. Sul mare luccica l'astro d'argento, glacida è l'onda, prospero il vento. Venite all'agile, barchetta mia, Santa Lucia, Santa Lucia. Venite all'agile, barchetta mia, Santa Lucia, Santa Lucia. Sul mare luccica l'astro d'argento, Placida è l'onda, prospero è il vento, sul mare luccica l'astro d'argento. Placida è l'onda, prospero è il vento. Venite alla Gine, barchetta mia, Santa Lucia, Santa Lucia. Venite alla Gine, barchetta mia, Santa Lucia, Santa Lucia.